เรามาฟัง case study กันต่อไปเลย คุณแม่ของลูก ได้เสียชีวิตตั้งแต่ลูกอายุได้สิบห้าปีด้วยเส้นโลหิตในสมองแตก ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นแม่บ้านที่ใจดี และใจเย็น รักลูกๆทุกคน คอยดูแลเรื่องความเป็นอยู่ในบ้าน ทำกับข้าวและไปจ่ายตลาดเอง วันที่คุณแม่เสียน่ะ เป็นวันที่ท่านไปจ่ายตลาดตามปกติ ประมาณเจ็ดโมงเช้า ขณะที่กำลังซื้อกับข้าวเกิดหน้ามืดหมดสติไป แล้วก็เสียชีวิตในช่วงบ่าย นี่เห็นไหมจ๊ะ กำลังไปซื้อกับข้าวนะ อยู่ๆอ้าว เสียชีวิตไปแล้วของวันนั้นเอง ก่อนหน้านั้น หมอดูจริงเคยทำนายว่าช่วงอายุสี่สิบเก้าปีคุณแม่จะเคราะห์ใหญ่ถึงแก่ชีวิต คือจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่ ต้องเดินทาง ส่วนคุณพ่อเป็นเส้นโลหิตในสมองแตกอายุเจ็ดสิบสามปีโรคเดียวกัน แต่ว่าอายุต่างกัน คุณแม่เสียสี่สิบเก้าคุณพ่อเจ็ดสิบสามปีเดี๋ยวเราจะมาดูว่าบุพกรรมอะไรกันนะ มันน่าศึกษาทีเดียวเห็นไหมเรื่อง case study เนี่ยเป็นจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้ ชัดขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆวัน เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสี่หก คุณพ่อเป็นโรคความดันโลหิตสูงทำให้เส้นเลือดโลหิตในสมองแตก หมดสตินอนอยู่ ไอ ซี ยู ได้สองวันก็เสียชีวิต ขณะคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านมักเป็นห่วงลูกๆทุกคน เมื่อก่อนท่านศรัทธาในพระสงฆ์ แต่พอ ท่านอ่านหนังสือพิมพ์มากจึงทำให้ท่านเริ่มเสื่อมศรัทธามันขึ้นอยู่กับคนเขียนนะ คือไอ้คนดีแล้วไม่ดีมันมีอยู่ทุกวงการนั่นแหละ แล้วก็เลยถูกเหมาหมดมันเป็นอย่างนั้น สมัยที่พ่อยังหนุ่มเป็นคนใจร้อน แต่เมื่ออายุมากขึ้นก็เริ่มใจเย็นลง ว่างๆคุณพ่อมักจะนั่งสมาธิ ช่วงที่พ่อหนุ่มๆพอจะมีทรัพย์บ้างภายหลังได้จนลงนี่เห็นไหม นี่มันมีเหตุ คุณพ่อมักจะไล่ฟังว่าคุณพ่อมักฝันเห็นพระพุทธรูปต่อมาอีกไม่นานก็จะมีคนนำพระพุทธรูปมาให้ เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง และที่บ้านมีพระธาตุต่อมาพระธาตุก็ขยายใหญ่ และมีมากขึ้นคำว่าใหญ่ไม่ใช่ว่าโตเท่ากำปั้นนี้ไม่ใช่เลยคือโตขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งอะไรเนี่ย แต่พอบอกขยายใหญ่ เราจะนึกถึงงี้ คุณพ่อจึงนำไปถวายพระบ้างคนอื่นบ้างช่วงแรกๆคุณพ่อนำไม่ชอบวัดพระธรรมกายก็อย่างนั้นแหละแต่อยู่ไปอยู่ไปอุ้ยรักอุ้ยรักพระธรรมกายเห็นไหมดีนะ ทำไมรักวัดพระธรรมกาย เพราะว่ามีพระธรรมกาย นี่สำคัญ มีอยู่ในตัวของทุกคนนั่นแหละ และไม่เห็นด้วยกับการทำบุญมากๆนี่คือท่านไม่เข้าใจเรื่องการ ทำบุญ ว่ามันมีผลยังไงต่อชีวิตของท่าน ในสังสารวัฏ แต่ก็มาวัดทุกวันอาทิตย์ แล้วให้เงินทำบุญสามร้อยบาททุกอาทิตย์แต่ว่าปัจจุบันนี้มาวัดกันทั้งครอบครัวได้หนึ่งปี ส่วนกับผมแอบสร้างบุญให้คุณพ่อคุณแม่บางครั้งสร้างให้พี่ๆด้วย ตั้งแต่สร้างธรรมกายเจดีย์จนถึงบุญปัจจุบันทุกบุญ โดยไม่บอกให้คุณพ่อทราบเพราะถ้าพ่อทราบแล้วจะทำให้ไม่มาวัด คุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันอยู่ที่ไหน และบุญที่ทำให้ท่านได้รับไหมครับ กรรมอะไรคุณแม่ที่ทำให้อายุสั้นและทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นเส้นโลหิตในสมองแตก คุณพ่อทำกรรมอะไรมาจากที่มีทรัพย์กลับจนลงในภายหลัง คุณพ่อทำบุญอะไรมา ท่านถึงฝันเห็นแต่พระพุทธรูปแล้วก็ได้มาจริงๆคือฝันเห็นองค์ไหนก็ได้องค์นั้น คุณพ่อทำบุญอะไรมาถึงมีพระธาตุและบุญอะไรที่ทำให้พระธาตุใหญ่ขึ้นและมีมากขึ้น นี่เป็นของนายแพทย์ท่านหนึ่งส่งมา เอาเรามาฟังกันเลย นี่ฝันในฝันนะจ๊ะ แม่ ตอนตายใหม่ๆวนเวียนอยู่กับครอบครัว เพราะห่วงลูก ต่อมาภายหลังเจ้าหน้าที่เขต ชี้ให้ไปเกิด เพื่อใช้วิบากกรรมคือถ้ามีวิบากกรรมอยู่นะ ตอนนี้ไปเกิดแล้วเป็นเด็กผู้หญิง อายุเกือบสิบขวบ กรรมในอดีตของแม่คือการฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นอาจิน ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ทำให้วิบากกรรมนี้อายุสั้นและเป็นโรคโลหิตในสมองแตก คือคนที่จะมาเกิดในสังคมเกษตรกรรมนี่ เป็นคนเคยรวยมาก่อนทั้งนั้นแหละ แต่พอมีความตระหนี่เนี่ยอยากจน เลยได้จน แล้วก็มายากจนจนยาก แล้วทีนี้เอ็นเนื้อสดนี่มันไม่ค่อยจะมี มีขาย หรือมีก็ไม่ค่อยอยากจะเสียเงิน เพราะว่าโปรตีนฟรีมันอยู่ในน้ำก็มีที่ไหนก็มี หรือเลี้ยงไว้เองบ้างเนี่ย ก็ต้องฆ่าอาหารเห็นไหม ฆ่า มาทำ เป็นอาหารเลี้ยงชีพเอาชีวิตเข้ามาเลี้ยงเราชีวิตเรา แล้วตัวก็ไม่รู้ก็คิดเอาเองว่าสัตว์ เป็นอาหารของเราไม่เห็นจะแปลกอะไร คือกินได้จนเคยเนี่ย แล้วก็จะกินได้ยามก็มีเหตุผล กับ ไม่รู้เรื่องด้วยว่า ไอ้ยูนิฟอร์มของ สัตว์โลกเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ถึงได้เรียกว่าวัฏฏะไงมันวนหมุนกันไป ทีนี้ไอ้ยูนิฟอร์มเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร มนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีเปรตสุรกาสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเทวดาพรหมรูปพรหม มันมียูนิฟอร์มอยู่ เนี่ยเขาเซตโปรแกรมตั้งโปรแกรมไปพอทำถูกส่วนปุ๊บมันกระดูดก็หากัน มันเป็นอย่างนั้นนะ พอมนุษย์ไม่รู้ก็ ก็ทำอย่างนี้ หรือเอาตัวรอด บางทีก็รู้นะดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้เอาตัวรอดแต่ไม่ปลอดภัยในอบาย รอดมีชีวิตได้เพิ่ม ขึ้นหนึ่งวัน แต่ไม่ปลอดในอบายและแถมมามีวิบากกรรมอายุสั้นอีก แล้วก็เป็นโรค เป็นสาเหตุแห่งโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดเลย แต่ว่าแพทย์ปัจจุบันมาค้นที่ปลายเหตุว่ามันเกิด จากรหัสพันธุกรรมยีนเป็นงั้นมีเป็นนี้เป็นนู่น นี่รหัสชะตากรรม พ่อตายแล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันเพราะยังไม่ได้ตั้งตัว เนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก และภายในเจ็ดวันนั้นลูกชายที่ส่ง case study มาคุณหมอท่านนี้ก็ทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลมาให้ตามหลักวิชา คือภายในเจ็ดวันนั้น ทำให้พ่อไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานทอง กรรมในอดีตของพ่อคือการฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นอาจินในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมแต่เกิดกับคนละชาติกับแม่ ในชาตินั้นไม่ได้เกิดเป็นสามีภรรยากัน คือตอนนี้ชาติไหนอีกชาตินึงก็เตรียมไว้ให้ดีครับ ทำให้วิบากกรรมนี้เป็นโลหิตในสมองแตกแต่ว่าอายุยืนกว่าแม่ก็เพราะ เห็นไหม มันมีบาปกับบุญมันจะสลับกัน ชอบช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติและผู้ลำบากยากจนกว่าตน บุญนี้จึงช่วยยืดอายุออกไป อดีตชาติก็ทำ เนี่ยมันมีทั้งบุญทั้งบาปอยู่ในตัวเนี่ย บาปที่จริงมันตัดรอนให้อายุสั้นเลยเนี่ยคือทำลายชีวิตเขาเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกแล้วก็ต้องเสียกันต้องลดลงมาแต่บุญที่ทำไว้อ่ะมันยืดแต่เป็นโรคอย่างนี้ แต่ไอ้โลหิตในสมองแตกเนี่ยมันมาจากหลายทางนะนี่ทางหนึ่ง คุณพ่อชอบทำทานช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติและผู้ลำบากยากจนกว่าตนเอง แต่ว่าเป็นคนมักโกรธ ชอบหงุดหงิดใครพูดจาผิดหูก็จะโกรธ หรือบางทีช่วยเหลือใครไปแล้วเนี่ย นี่นี่พูดถึง อดีตนะ บุคคลนั้นลืมบุญคุณของท่านท่านก็จะหงุดหงิด เลยเสียดายทรัพย์ ที่เคยช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย จนกระทั่งเขาพ้นทุกข์ไปแล้วในระดับหนึ่ง แต่แล้วก็ บุคคลนั้นลืม ลืมท่านทั้งเนี้ย ท่านก็เลยหงุดหงิดและเสียดาย หรือบางทีที่เคยช่วยเหลือเขาต่อมาภายหลังไปขอความช่วยเหลือเขาบ้าง กลับไม่ได้รับการช่วยเหลือก็หงุดหงิด เลยเสียดายทรัพย์ที่ช่วยกับลูกนี้ไม่ช่วยซะก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอีกที เขาเรายังช่วยทีเราเขาไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ย ถ้ากรณีอย่างนี้เกิดขึ้นคือเราช่วยแล้วบางทีบางช่วงเราเนี่ย บุญมันมาไม่ทันเพราะเราไม่ได้ทำเอาไว้เนี่ย เกิดตกอับขึ้นมาไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยช่วย แล้วเขาไม่ช่วยก็อย่าไปหงุดหงิดให้เฉยๆซะ นึกถึงบุญ ให้ใจมันใสๆกอบกับทำทานมาไม่สม่ำเสมอ ในช่วงที่ทำทานทรัพย์ก็เกิดขึ้น ช่วงใดไม่ทำทานทรัพย์ก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าทานเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ ช่วงไหนทำก็ได้ช่วงไหนไม่ทำก็ไม่ได้ ถ้าทำตลอดชาติก็ได้ทั้งตลอดชาติ เนี่ยสำคัญเพราะนั้นจึงบ่อยๆเมื่อมีใครมาถามวัดพระธรรมกายทำไมต้องชวนทำบุญบ่อย เอาแล้วจะให้ชวนทำบาปหรือไง ชวนทำบุญก็เพราะอยากเขาได้บุญเยอะๆ เพราะบุญเท่านั้นถึงจะไปสู้กับบาปได้เราจะไปเอารถถังเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรไปสู้มันไม่ได้ บุญกับบาปมันคู่ต่อสู้กัน มันคู่ต่อสู้กัน เพราะฉะนั้นเราต้องหยิบ อาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันถูกต้องกันที่จะสู้เขา ไม่ใช่เขาถือปืนมาเราดันถือฟืนไปอย่างงี้ จะไปสู้กันได้ยังไง ที่คุณพ่อฝันเห็นพระพุทธรูปแล้วต่อมาภายหลังท่านก็ได้พุทธรูปนั้นเพราะ ชาติในอดีต ท่านมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เคยเป็นผู้เฝ้าดูแลสถูปเจดีย์พระพุทธรูป แบบคนงานในวัดคือเป็นผู้ง่ายๆคือเป็นคนงานในวัด คอยดูแลพระเจดีย์อะไรเงี้ยสถูปพุทธรูป แต่ก็ตั้งใจทำ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะ ที่ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ด้วยบุญนี้จึงทำให้ท่านผูกพันกับพุทธรูป และพระบรมสารีริกธาตุมักจะเสด็จ มาให้ท่านได้บูชาเพิ่มขึ้นเสมอ ที่จริงท่านน่าจะไปเกิดได้ดีกว่านี้เนี่ยแต่ความตระหนี่ในชาตินี้ทำให้ใจใสไม่เต็มที่ และความเลื่อมใสนั้นไม่ครบองค์พระรัตนตรัยคือเลื่อมใสพระพุทธเจ้าแต่พระธรรมกับพระสงฆ์ ไม่เลื่อมใส แต่ก็อยู่ในภูมิที่รับบุญได้ ให้ลูกทำบุญทุกบุญไปให้ท่านบ่อยๆ ท่านจะค่อยๆดีขึ้นและตัวโลกเองก็จะได้บุญมากด้วยจ้า นี่ก็เป็นเคสสตี้ย่อๆ